ค่ะพี่น้องเป็นจั่งใดนะคะได้ผ่อนคลายเนาะได้เบิ่งนั่นเบิ่งนี่กับทางรายการของเรานะคะในรายการของเราค่ะพี่น้องมีเสียงเพลงเสียงลำมีนะคะสิ่งดีๆที่น่าสนใจให้พี่น้องได้ติดตามชมกันผ่านไปแล้วนะคะเข้ามานะคะติดตามสองสาวว่านะคะเพิ่นสิพาพี่น้องไปฟังอิหยังดีๆนะคะ
อืม อืม ค่ะ แม่นตั่ว
ไปสอบถามผู้ที่กินยา
อืม
DLC ของเราไปเยี่ยมยามถามเพิ่นเบิ่งเนาะนะคะ
ค่ะ
ว่าเพิ่นสิเว้าสู่เราฟังจั่งใดอาการที่เพิ่นเป็น
บางคนก็คือย้านเดะคันได้ยินเสียงโทรศัพท์ก็ได้นะคะบ่ต้องย้านเด้อพี่หนิงพี่ปู่นะโทรไปถามข่าวซื่อๆดอกค่ะพี่น้องนะคะ
<laughs> ค่ะ เพิ่นก็บ่รู้แหล้วบ่ได้บอกเพิ่นไว้เนาะนะคะบ่ได้เตรียมบ่ได้โทรไปบอกเพิ่นก่อนนะคะพี่น้องเป็นการ
อา <laughs> จ้ะ
สุ่มโทรไปหาเพิ่น
อืมจักสิติดไผจักสิติดบ่ติดจักเพิ่นสิอยู่เรือนบ่อยู่เรือนนะ
ค่ะ แม่นน่ะบางทีเพิ่นก็ บางทีเพิ่นก็บ่อยู่บางทีเพิ่นก็บ่แม่นโทรศัพท์ของเพิ่นนะคะให้ลูกให้หลานหรือว่าให้คนข้างบ้านโทรให้จั่งซี้เนาะนะคะก็บ่ว่ากันนะคะพี่น้องนะคะแต่เราก็ถามไป
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อันนี้โทรไปทางขอนแก่นก่อนเด้อพี่หนิงเด้อ
ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนั่นล่ะนะคะพี่น้องอยากรู้ว่ากิน DLC ของเราแล้วนะคะผลตอบรับเป็นจั่งใดประทับใจบ่นะคะพี่น้องที่เบิ่งทีวีอยู่สิได้ประทับใจนำสิได้ตัดสินใจขึ้นไวๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ
สั่งแล้วสั่งอีกสั่งแล้วสั่งอีกซั้นสะดวกสะดวกการสั่งก็ได้พี่ปูนะคะ
อืม สะดวกโทรมา
สะดวกว่าแต่อยากกินนะคะว่าแต่บอกเรามานะคะบอกแจ้งชื่อที่อยู่
อืม อืม แล้วก็บ่ได้ จ่ายเงินก่อนเดะของฮอดยา
ค่ะ
DLC ไปฮอดบ้านจั่งจ่ายเงินก็ได้นะ
เก็บเงินปลายทางค่ะ
อือคือว่าจั่งซั้นน้อบาดนี้สงสัยเราจะบ่อยู่เอาเบอร์ใหม่ไปทางบึงกาฬก่อนเด้อพี่หนิงบาดนี้
อืม ค่ะนะคะทั่วไทยค่ะพี่น้องนะคะไปฮอดต่างประเทศประเทศเพื่อนบ้านเรานะคะก็กินยา DLC ไปเบิดทุกจังหวัดล่ะค่ะพี่น้องนะคะคนเราเนาะนะคะใช้ร่างกายนะคะใช้ซ้ำๆซากๆยกของลากของ
ค่ะ ไสเหรอ <laughs> อืม ปวดขาปวดหัวเข่าอ้าวคือเป็นจั่งซั้น
หรือแม้แต่นั่งๆนอนๆหรือแม้ตั้งแต่นั่งอยู่หน้าคอมนะคะนั่งทำงานอยู่สำนักงานค่ะนะคะด้วยความเร่งรีบด้วยความที่ว่า
ค่ะ โอ้เบอร์นี้ไม่มีเสียแล้ว
อยากนั่งเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะนะคะ
ค่ะ
อาการปวดเกิดขึ้นได้กับทุกคนค่ะนะคะเกิดขึ้นได้กับทุกคนอีหลีเดะพี่ปูนะคะ
ใช่ค่ะค่ะ
นั่งอยู่ซื่อๆก็เจ็บก็ปวดก็มีหยังเทื่อนั่งดนแหมนั่งดนนอนดนพลิกไปพลิกมาพลิกแล้วพลิกอีกนะคะก็ปวดคือเก่าบางคนนอนตื่นขึ้นนี่ปวด
ค่ะ อืม ค่ะ แม่น
นอนตื่นขึ้นใหม่ๆนี่มันสิตึงไปเบิดสิปวดไปเบิดพลิกคิงก็ปวดนะคะ
เอาพริกขิงก็ปวดเดะบางคนนะคะ
มันปวดมันตึงมันมึนมันชานะคะบางคนเป็นหลายปัญหานี่นะคะตามที่คุยกันตามที่สอบถามกันนะคะเป็นหลายในอาการชาอาการมึนตื่น
แม่นจ้ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ขึ้นยามมื้อเช้านี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ใช่คุณพ่ออำคาแม่นบ่จ้าปราจีนบุรีใช่ไหม
แม่น แม่นครับแม่นครับ
อันนี้โทรจากศูนย์ใหญ่ยาสมุนไพรแคปซูล DLC ดีเจสาวบางปูเด้อจ้า
ครับ
ค่ะเป็นแฟนคลับสาวบางปูบ่เนาะ
เป็นประจำเลยครับ
อ๋อ
เป็นประจำ
<laughs> ฟังทุกมื้อเนาะเพราะว่าสาวบางปูลิงก์รายการไปทุกมื้อยามมื้อเช้า นะคะ
ฟังอยู่ทุกมื้อเลย
ค่ะขอบคุณค่ะคุณพ่อคะซื้อยา DLC ไปกินเองบ่จ้า
ซื้อกินเองครับ
ซื้อกินเองเบิดจักกล่องละเนาะ
เบิดสองกองแล้วเบิดสองกองแล้ว
เบิดสองกล่องแล้วมีอาการแบบใดคะจังได้ซื้อยา
2 กล่อง
อากา
DLC กิน
รมันปวดขาครับ
ปวดขา
อืม
ครับ
ค่ะปวดขานี่
ปวดขาอย่างแห้งเลย
ปวดขาอย่างแห้งปวดขานี่ปวดหม่องใดคะพ่อ
ปวดอยู่บีแข้งครับ
โอ้ปวดอยู่บีแข้งปวดโดนละบ่
ปวดมาโดนเติบแล้ว
อื
อืมลักษณะของ
ม
2-3 เดือนแล้ว
การเฮ็ดงานของพ่อเพิ่น
ค่ะ
เฮ็ดงาน
อ่ะ
เศร้าแล้วเศร้าได้แล้วครับเศร้าได้แล้ว
อืม
อ๋อกินยา DLC ไปกล่องแรกนี่เป็นจั่งใดค่ะตอนกินที่แรก
นั่นละกองแรกนั่นละมันเศร้ามาแต่กองแรกเลย
โอ้เซามาแต่กล่องแรกเลย
ป๊า ดคือสิมาดีค่ะขอบคุณหลายเด้อพ่อเด้อบัดนี้ซื้อกิน
จังว่าดีดีจัดจังว่าจะตั้งกองสองไปอีก
<laughs> อืม
เออเดี๋ยวนี้เซาแล้วบ่
เศร้าครับ
ค่ะ
แต่ว่าติดกระเป๋ามากินอยู่ได้ว่าจะตั้งไปอีกอยู่
อะ ค่ะ สั่งอีกเลยจ้ะพ่อกินเพื่อดูแลสุขภาพล่ะจ้า
ครับครับ
ค่ะ เออกับอันบอกพี่บอกน้องเฮาแหน่ค่ะคุณพ่อคะว่ากินยา DLC แล้วประทับใจจั่งใด
กินกันหลายคนอยู่ครับอยู่บ้านเศร้ากันทุกคนด้วยกันที่ละ
อืมกินกันหลายคนเซากันซุคน
ค่ะ ตามที่เห็นแม่นบ่
ค่ะ
เห็นอยู่เลาะกันนี่แหละ
ค่ะค่ะ <laughs> อะ กินแล้วก็ส่วงก็เซาขอบคุณหลายเด้ออีพ่อเด้อ
ครับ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 
เดี๋ยวจะฝากเพลงม่วนๆไปหาเด้อ
ครับเอาเพลงกันไหนฟังเนี่ยนะ
เพลงใดจ้า <laughs>
สวรรค์เมืองลาวเนี่ย
ค่ะสวรรค์เมืองลาวเนาะเดี๋ยวสิเปิดให้เด้อพ่อเด้อ
สวรรค์เมืองลาว
ครับครับครับ
ค่ะ
จ้ะ
ขอบคุณหลายนะคะคุณพ่ออ่ำค่าของใจทางปราจีนบุรีพี่หนิงอันจัดรายการไปยามมื้อเช้านี่
จ้ะขอบคุณค่ะ ค่ะ เห็นอยู่ จ้ะ
แฟนเพลงหลายหลายต่อทางนั้น
ค่ะ
เออแล้วก็เพิ่นเนี่ยเพิ่นจะกินผลิตภัณฑ์ของเฮาเด้ยา DLC เนี่ยนะคะ
ค่ะแม่น
กินแล้วก็เว้าสู่กันฟังนี่แหละเห็นบ่อีพ่อเลาว่าอยู่ข้างๆบ้านนี่ก็กินกันหลาย
กินหลาย
ยา DLC กินแล้วก็เว้าสู่กันฟังจังพี่ปูเว้าเนี่ยจังพี่ปูกินเนี่ยพี่ปูเซาปวดก็เว้าสู่พี่หนิงฟัง
ค่ะ เอิ้นว่ากินดีแล้วบอก
พี่หนิงก็เว้าสู่พี่น้องฟัง
กินดีแล้วบอกต่อ
แม่นค่ะ
บ่อยากเซาแต่เจ้าของเห็นผู้อื่น
จ้า
เห็นคนข้างบ้าน เห็นคนรู้จัก
อืม
เพิ่นเจ็บเพิ่นปวดก็อยากให้เพิ่นกินนำ อยากให้เพิ่นเซาเจ็บเซาปวดนำพร้อม
ค่ะ ค่ะ
ก็บอกกันนะคะ บอกกันแล้วก็สั่งซื้อไปกินก็เซา
แม่น
เซาแล้วก็บอกต่อ ก็สั่งไปก็เลยขายดีคักแล้วตอนนี้เรายา
ค่ะ อืม
DLC พี่น้องนะคะ
แม่นจ้า
<clears throat> ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ พี่น้องที่ให้ความไว้วางใจ ที่ให้ความเชื่อมั่นเนาะนะคะ
ค่ะ
ขอให้เชื่อมั่นค่ะนะคะ เพราะว่ายาของเราเป็นยาสมุนไพร 100%
ใช่แล้วรับประทานได
เราเลือกสรรมาค่ะแล้วก็ไม่มีสารสเตียรอยด์
้ อันสมุนไพรมีหยังแหน่พี่หนิง
มีเถาวัลย์เปรียง
จ้า
เถาเอ็นอ่อน เถาโคคาน
ค่ะ ค่ะ
กำลังวัวเถลิงกำลังหนุมานกำลังเสือโคร่งกำลังช้างสาร
จ้ะ อืม ค่ะ ป๊าด
แก่นขี้เหล็ก
พู้นน่ะ
โกฐน้ำเต้า
เมล็ดพริกไทย
เมล็ดพริกไทยค่ะ
10 อย่างค่ะพี่น้องค่ะ สมุนไพรที่อยู่ใน DLC แต่ละแคปซูล
เน้นๆเลยนะเนี่ยค่ะเนี่ย10 ชนิดนี่เฮาเน้นเลยเด้ค่ะเฮาคัดสรรมาเลยว่านี่ล่ะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เน้นๆค่ะ ค่ะ
มีสรรพคุณในการบรรเทาปวด
เด่นๆเน้นๆเลยก็คือบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย
ใช่ แม่นค่ะ แล้วก็
ค่ะ
ยังดูแลร่างกายได้อีกหลายอย่าง
อืม จ้ะ
บำรุงเลือดบำรุงประสาท
ค่ะ
เออซอยคลายเส้นคลายเอ็นก็ว่าไปนะคะดูแลหลายอย่างกินแล้วจั่งได้เบาเนื้อเบาตัวนั่นล่ะ
จ้ะ อืม แม่น
มันคลาย
บางคนก็กินยา DLC แล้ว
ค่ะ
แต่ก่อนนี่ลากขามาเลยเดะ ปวดแรง พอมากินยา
อืม
DLC ได้2กล่อง3กล่องเนี่ย กล่องแรกก็จะบ่ปานใดว่าซั่นเป็นบางคนเนาะพี่หนิงเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
เออบางคนเพิ่นก็ถูกแต่กล่องแรก บางคนก็2กล่องที่2จั่งเห็นผล เพราะว่าเป็นมาโดน
แม่น ค่ะ
ลากขาไปเดะ ไทบ้านสาวบางปูดอกหวานี่ไทบ้านพี่ปูนั่นนะ
แม่นค่ะ
นะเพิ่นเว้าสู่ฟัง มากินเบิดกล่องที่2กล่องที่3เอาบัดไข้ขึ้น
แม่น
แอวก็ย่างได้ตรงเนาะ บางโอ๊ยอยากย่างให้เบิ่งเด้
<chuckles>
บางคนนี่ย่างแอวกับเนี่ยไปคนละทางเด้
ต้องบอก
อืม
พี่หนิงจะบอกว่าการกินยาสมุนไพรนี่พี่น้องเราต้องใช้ความอดทนอยู่บ้าง
ค่ะ จ้ะ ค่ะ อืม
อดทนว่ากินแล้วมันคืองานเซาปวดแท้บางคนนะ
มันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
เออเฮ้ยมันคืองานเซาปวดแท้
จ้ะ
บางคนนะบางคนกิน2กล่อง3กล่อง4กล่องจั่งค่อยคายออกก็มีเดะเพราะว่าเป็นมาโดน
อืม ค่ะ จ้ะ
นะคะเพราะว่าสมุนไพรมันบ่แม่นปุ๊บปั๊บเดะ
แม
กินเข้าไปเซาเซาโลดคือยาแก้ปวดยาพารายาชุดจั่งซั้นบ่แม่นค่ะนะคะ
่น จ้ะ
เราค่อยไปนะคะดูแล
อืม
คันบ่เป็นหลายกินเข้าไปบ่พอกล่องมันก็หายบ่พอ10แคปซูลมันก็หาย
ค่ะ แม่น
ค่ะแต่ว่าคันเป็นมาโดนแล้วปวดซ้ำเรื้อรังมาโดนมันก็โดนมันก็ต้องใช้เวลาจักหน่อยเพราะฉะนั้นก็ต้องมีความอดทนในการกินยาแล้วก็มีการตระหนักถึงความปลอดภัยของการกินยาด้วย
<chuckles> ค่ะ จ้ะ ค่ะ แม่นค่ะ อีกอย่างหนึ่งสิเว้าสู่ฟังเด้อค่ะพี่น้องนะคะ
ค่ะ
ยาสมุนไพรแคปซูล DLC ของเฮาเนี่ยนะคะ มันบ่แม่นยาปฏิชีวนะ
ค่ะ
นะคะ มันบ่แม่นยาชุด
แม่น
นะคะบางคนก็กินยาชุดกินไปโดนๆนำจั่งซี้แหมพองขึ้นบวมขึ้นเดะ
บวม เออบวม
มันเป็นอิหยังเพิ่นเอิ้นว่าเป็นเกาต์บ่พี่หนิง
เว้ยเป็นเก้าเป็น10พู้นแหล้ว
บอกว่าเป็นตาย้านเนาะ อู้เป็น11 12ก็ว่ากันไปนะคะ เนี่ยพี่น้องคะอย่าไปกินหลายยาชุดยาหยังนั่นนะคะ มันอันตราย อยากให้พี่น้องเฮาได้ดูแลสุขภาพร่างกายกับยาสมุนไพรล้วนๆนะคะ
แม่นค่ะ
สมุนไพรไทยออกฤทธิ์แรงออกฤทธิ์เร็วนะคะ แล้วก็ถูกอกถูกใจทุกท่านแน่นอนนะ ตอนเนี้ยขายดีค่ะ
เว้าบ่แม่นญ้องเจ้าของ
บ่แม่นย่อง
แนวนี้
อืม
พิสูจน์ได้
แม่นค่ะ
เราท้าให้พิสูจน์เลยค่ะสั่งกันเข้ามา1กล่อง2กล่อง3กล่อง
จ้ะ ค่ะ
เป็นโหลเป็นลังเฮาส่งให้หมดค่ะนะคะเพื่อว่าสิให้พี่น้องได้พิสูจน์
แม่น ค่ะ
ส 290 บาทบ่แพงค่ะ
จ้ะ
เราเฮ็ดแนวอื่นหลายกว่านั้นเด้ออีแม่ตัดสินใจซื้อโลด
โอ๊ยแม่นอยู่ค่ะ จะแม่นเว้าถูกคัก
ค่ะ สั่งเลย
เอาโทรมาค่ะพี่น้องค่ะ เบอร์โทรหน้าจอนะคะ
<chuckles> เบอร์โทรอยู่หน้าจอหลายเบอร์จดได้นะคะ
อืม
เบอร์ใดก็ได้ทั้งนั้น
ให้ลูกให้หลานโทรให้ก็ได้นะคะสำหรับการสั่งซื้อยาสมุนไพรแคปซูล
ค่ะ
DLC รอรับที่บ้านได้เลยนะคะเอาไปฟังเพลงฟังลำตัวพี่หนิง
แม่น ค่ะ อะ ไปค่ะ นะคะ ไปม่วนไปซื่นนำกันซะก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวจักหน่อยกลับเข้ามาอยู่นำกันล่ะ สนิงสิพานะคะ พี่ปูพี่หนิงนี่สิพาพี่น้องไปฟังนะคะ
ค่ะ
ผู้ที่เพิ่นกินยา DLC ของเฮาอีกนะคะ
ค่ะ
จักสิไปตกจังหวัดใดถ้ารับสายแหน่เด้อนะคะ อะ
ค่ะ
ม่วนๆค่ะ